สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนยางทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาลองใช้ดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับสตรองครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วย เพิ่มน้ำหนักยางนะครับ จะทำให้ยางแข็งตัวดีนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ลองมาใช้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำการผสมนะครับแล้วจะเอาไปใช้ดูนะครับ เหมาะสำหรับปลายฝน ต้นหนาวนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำเลี้ยงน้ำยางออกเยอะนะครับ ยางจะไม่ค่อยแข็งยางจะไม่บวมน้ำครับ ก็บอกว่าถ้าใช้ไปแล้วน้ำจะ น้ำจะยางจะไม่บวมน้ำแล้วก็จะแข็งตัวดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปใช้ดูกันนะครับ นี่ครับ ใส่ไปประมาณ สองสามช้อนชาหรือช้อนโต๊ะนะครับ กะประมาณเอานะครับ ไม่มีช้อนนะครับลืมเอามา ครับ บึ๊บ แล้วก็คนให้ละลายน้ำนะครับ นี่ครับ คนให้ละลายน้ำไปเลย พอละลายน้ำแล้วเราก็เอามา ใส่นะครับ ช้อนสามสี่ สามถึงห้าช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะครับ ใส่ไปแล้วปึ๊บ แล้วก็ใส่น้ำกรดเข้าไปนะครับ น้ำกรด จะเป็น ตัวไหนก็ได้นะครับ ปกติตามที่เราเคยใช้นะครับ อันนี้จะเป็นฟอร์มิกตรามังกรนะครับ ฟอร์มิกร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ มีระเบิดครับฟูครับ ของแท้ โอเคครับ สมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ คนให้เข้ากันแล้วก็เทครับ เทใส่ขวดน้ำกรดนะครับ แล้วก็ทำการ เอาไปหยดดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปหยดดูนะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการหยดน้ำกรด นี่คือตอนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ รีวิวเห็นเห็นเลยครับ ยางจะเละๆนะครับ นี่นะครับบวมๆครับบวมน้ำนะครับ เละด้วยนะครับ ดู เราจะมาลองใช้ตัวนี้ดูกันนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆสิ ใส่ไปแล้วเนี่ยเขาจะเนื้อเขาจะเนียนมากเลย โอเค แล้วก็บอกว่ามันจะไม่ ไม่ติดด้วยนะ เวลาแกะไปนะ จะไม่ติด ก้นก้นกระเปาะยาง มันจะแกะได้ดี โอเคครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างกันครับ ครับ นี่เราจะมาลองแกะกันดูนะครับ เมื่อกี้หยอดไปได้ประมาณ สิบนาทีเนาะ ก็จะมาลองแกะดูนะครับ ว่ามันไม่ติดเปาะจริงไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ติดจริงๆด้วย ไม่ติดแล้วก็ไม่ลอกด้วย นี่มันยังไม่แข็งเนาะอืม